โอเคนะครับ ต่อจากภาค มีใหม่นะเอง ที่ ผมจะแกล้งเพื่อนเพราะว่า ก็หนูเป็น บริการเสร็จแล้วเนาะ แบบนั้นแหละ ก็เลยทำไว้อะ แล้วโอเคกลับมาเรื่องที่ว่า ในชีวิตประจำวันที่เป็นวันเรียนของหนูทำอะไรได้บ้าง โอ้ มันเหนื่อยมากเลย จริง คิดว่าจะเอายังไง อันนี้เรื่องยาวนานหน่อยนะ โอเคแล้วก็ฟังกันเลยนะคะ ก็คือหลังจาก ที่ผมกลับมา เอ้ยใช่ที่ไปโรงเรียน ก่อนที่จะไปโรงเรียนขึ้นมาแบบหน้าซีดเลย ใส่ชุดนอนแบบนี้แหละ อันนี้ยังไม่ได้นอนนะครับ อันนี้ตอนนี้ 7 นาฬิกาอยู่ ก็คือ ประมาณ 1 ทุ่ม แบบนี้แหละครับ ก็คือว่ามัน ก็คือพอผมตื่นปุ๊บใช่ไหม ผมก็จะไปแปรงฟัน แล้วก็พอออกจากห้องน้ำปุ๊บก็ อาบ ไม่ใช่ไม่ได้อาบน้ำนะครับอาบตอนเย็น ก็แบบ แต่งตัวอะไรพวกเนี้ย แต่งตัว แต่งตัวพอแต่งตัวเสร็จแล้วก็ ใส่ชุดนักเรียนแหละผมก็แม่ก็ทำหนูก็เลือกอาหารที่จะให้แม่ทำบางวันก็กินอะไรนั่นมากินอะไรนู่นมากินอะไรนี่มันสับสนไปหมดอ่ะแต่บางครั้งไม่มีอาหารก็มี ก็แบบนั้นแหละครับ แล้ว ชีวิตประจำวันในเรื่องที่ลึกกว่านี้คืออะไร พอแต่งตัวเตรียมอะไร ครบอะไรไม่รู้เสร็จแล้วก็จะ ออกจากบ้านไปที่รถนะครับพอไปที่รถปุ๊บผมก็นั่งกินอาหารในรถ ถามว่าชิลไหมไม่ชิลจ้ะ โอ้โหรถแบบโซมๆเหม็นๆน่ะแล้วมันแบบ เป็นฟีลลิ่งแบบนั้นน่ะ ที่แบบ เด็กบางคนไหนไม่ชอบอ่ะอันนี้ป.1 ละ เริ่มยากขึ้น ก็คือว่า พอผมขึ้นโรงเรียนปุ๊บสะพายกระเป๋าไปบ๊ายบายแม่เย้ ก็แบบนั้นแหละครับ แล้วพอบ๊ายบายแม่ปุ๊บ ผมก็ทำอะไรก่อน ผมก็ไปเดินที่ห้องผมอะ แล้วก็เปิดประตูสวัสดีครู แล้วก็อ่านศัพท์อ่านหนังสือ ให้ครูเซ็น มันช่างเหนื่อยจริงๆ เนาะ ก็เป็นป.1 แล้วอะ ผมก็ไม่อยากทำแบบ ตาโตแบบเนี้ย แบบตาโตอะแบบเหมือนไก่อะแบบเนี้ย ไม่อยากเป็นแบบนั้นนะแต่ว่ายังไงมันก็ต้องเป็นน่ะ เพราะว่ามันเด็กป.1 อะวะ ก็บอกหลายรอบแล้วว่าเด็กป.1 เด็กป.1 จบ ถ้าผมจบแล้วก็ไม่ น่าจะเหนื่อยแล้วอะ <laughs> ถ้าคิดอะนะ โอเค เรื่องต่อ ก็คืออ่านท่องศัพท์หนังสือเสร็จ ก็นั่งเล่นกับเพื่อนครับ เอ้ยไม่ใช่ไปคอนเวอร์ เพื่อจะไปแลกสติกเกอร์กับ teacher พอไปเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ ทำยังไงดีนะ ก็ผมก็นั่งรอชิวๆเล่นกับเพื่อน พอแบบนั้นแล้วพอ8 โมงปุ๊บ ทุกคนก็รู้ เคารพธงชาติ เคารพธงชาติเป็นสิ่งที่น่าเกลียดไหม ไม่นะ มันก็เป็นชีวิตประจำวันของเด็กๆอยู่แล้ว ผมก็เคารพธงชาติ และต่อไปมันไม่เหมือนเคารพธงชาติแล้ว ผมต้องสวดมนต์ โอ้ my god ผมต้องสวดมนต์นะ พอสวดมนต์เสร็จปุ๊บ ก็ทำอะไรต่อ ก็นั่งอยู่ที่ แล้วก็รอไปคาบหนึ่ง พอคาบหนึ่งเสร็จปุ๊บ คาบสองเสร็จปุ๊บ คาบสามเสร็จปุ๊บ มา ชีวิตต่อ กินข้าวครับ เดินกินข้าวเลย เดินไปกินข้าว สบายไหม ไป จะได้พักละก็คือพอได้ไป กินข้าวเสร็จปุ๊บ มันก็ไปพักครับ ไปพัก1 ชั่วโมง ไปกัน แล้วพอพัก1 ชั่วโมงปุ๊บ ในพัก1 ชั่วโมงทำอะไรบ้าง ก็อาจจะแบบไปซื้อขนม ไปซื้ออุปกรณ์เรียนต่างๆ แล้วก็ แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายไก่ทอดที่โรงเรียนมีไหมมีโดนัทมีไหมมี แต่ว่าไม่ใช่ไก่ทอด KFC อ่ะ ก็เลยอยากกิน KFC ครับ ที่ใครเคยกิน KFC บ้าง คอมเมนต์กด 5 มาให้เลย ก็คือว่าผมก็ชอบกิน KFC แล้วนะ มันก็อร่อยอ่ะแต่ว่าไก่ทอดที่โรงเรียนทุกคนก็คิดแหละมันไม่อร่อย เดี๋ยวไก่ทอดหาดใหญ่กับกินไก่ทอด KFC บางคนอ่ะอาจจะคิดแบบนั้นอ่ะมันผมอ่ะก็คิดแบบนั้นแหละว่า แบบคิดอ่ะ คิด อ่ะ ว่าอันไหนของโรงเรียนอันไหนของ KFC อะไรอร่อยกว่ามันก็คิดไป KFC อ่ะ ก็มันอร่อยอ่ะ ก็ผมก็กิน KFC ปกติกิน KFC ไม่เคยไปซื้อไก่ทอดที่โรงเรียนเลย ตลอดชีวิต ก็แบบนั้นแหละ แล้วพอกลับบ้านมาปุ๊บ แล้วไม่ใช่แล้วพอพักเสร็จใช่ไหมผมก็เข้าห้อง แล้วก็ดูการ์ตูนได้ดูการ์ตูนด้วยนะไม่ใช่ไม่ได้ดู จริง ไปดูการ์ตูนพอดูการ์ตูนไปสักพักประมาณหนึ่งอีก ประมาณ59นาทีเราจะได้ก็ค่าอีก3คาบ ถ้าเจอกัน โอเคนะครับ ก็คือว่าเป็น พอ3คาบปุ๊บก็ไปพักอีกแต่ว่าร้านมันก็เปิดใหม่เยอะนะ ไม่ใช่แบบเปิด น้อย น้อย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 ไม่ใช่เลยมันเปิดเยอะมาก แบบร้านอร่อยอร่อยก็มีอ่ะ แต่ผมติดใจร้านขนมปังนี่คือเจ้าประจำหนูเลย ร้านขนมปัง ซื้อทุกทีเห็นแล้วต้องซื้อ ถามว่าซื้อกี่แผ่น ซื้อ20ซื้อ2แผ่น และยังไม่พออีกต้องไปแบ่งสาวๆผมมากิน โอ๊ยทำไมชีวิตแบบนี้มันเดือดร้อน จริงเดือดร้อนจริง แล้วพอไปเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็เข้าห้อง บางทีอาจจะซื้อน้ำเพราะน้ำหมด แล้วพอ ปุ๊บ ก็ ทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อทำอะไรต่อทำอะไรต่อ ก็คือว่าทำอะไรต่อเหรอ ก็คือทำอะไรต่อก็ประมาณว่า ผมก็ไปประมาณแบบ เรียนต่ออีกนิดนึงอีกหนึ่งคาบแล้วก็ คุณครูก็ปล่อย3 โมงเลยแต่ผมเรียนเป็นเรียนพิเศษ แต่ เรียนพิเศษอีก1 ชั่วโมงก็เบิ้ลเรียนพิเศษไปครับชีต แต่ไม่ได้เรียนวันเสาร์เย้ อ่ะ ก็ไม่แล้วแต่ถามว่าวันศุกร์เลิก3 โมงไหมเลิก ทุกคน ไม่เรียนพิเศษ แต่ว่าคนเรียนพิเศษก็โชคร้ายไปเนาะแต่ว่าถามว่าสอบได้ไหมสอบโอเคนะ แต่สอบทุกเดือนนะครับ สอบทุกเดือน ก็แบบนั้นแหละ แล้วก็เรื่องต่อไปก็คือว่าพอกลับบ้านแล้วทำอะไรอาบน้ำแต่งตัวเล่นเกม จบ ชีวิตประจำวันเป็นแบบนี้แล้วคลิปหน้าต่อไปคือชีวิตประจำวันในการแบบ เล่นเกมและอีกต่อเรื่องจากเล่นเกมก็เป็น วันหยุด โอเคนะครับบ๊ายบาย